สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วคนเก่งของเรายืนกินข้าวนะคะ กินข้าวกับพี่ข้าวปั้น ยืนกินเห็นไหม เก่งมากเลยนะคะ ตัวใหญ่แล้วนะ <laughs> ตัวเป็นหนุ่ม ดูสิเนี่ย ขายาว หัวทิ่ม หัวทิ่มเลยเหรอลูกพี่เขาไปแล้ว พี่ก็เห็นหนูล้มใส่ พี่เขาไปแล้วลูก กินคนเดียวก็ได้แม่ กินคนเดียวก็อร่อยแม่ มาแล้วพี่ข้าวตังข้าวตังมากินเป็นเพื่อนน้อง เอ๊ะไม่อร่อย ไม่กินดีกว่า อืม อ่ะกินต่อข้าวตังกินต่อ อ่ะคำนึง เอาไม่กินละ กบกบกบไป อ่ะไปละ กบละ ไปละ <laughs> กินคนเดียวก็ได้ กินเสร็จแล้ว อุ้ย หัวทิ่มหัวตำ อ่ะเดินไหมลูกเดินไป อืม โอ้พี่มา พี่มาหยุดอีกแล้ว เอ้า ตั้งหลักไม่ได้ละ คือตอนนั้นกำลังเดินอ่ะนะ พอพี่มาก็เลยเหมือนตั้งหลักไม่ได้ละ ตั้งท่าเดินไม่ดีละ อ่ะเดินไปลูกเดินไปเร็วคนเก่งนะครับ เดินไปนะครับ อุ้ยล้มล้มล้ม ล้มพี่ข้าวต้มพี่ข้าวตังยืนอยู่ หันมองแต่พี่เขา เวลาเขาหันมองเนี่ยเขาจะทรงตัวไม่ได้ดีนะคะ ข้าวใหม่ ถ้าเขาเขาหันมองใครเนี่ย การทรงตัวเขาก็จะเอียงเอียงแล้วก็จะทำให้ล้มเดินการเดินเลยไม่ดีนะคะ ก็ทำให้เดินแบบ ล้มล้มตลอดเวลานะคะ ถ้าถ้าเขาจะหันมองด้านข้างหรืออะไรเงี้ยนะคะ เลยเดินไม่ดีอ่า อันนี้เดินไม่ดีเลยนะคะ โดนล้มตลอด <laughs> เหมือนเสียศูนย์แต่แรกแล้ว โดนล้มตลอดนะคะ อืม ไม่เป็นไร เป้าหมายของหนูที่ไหน เป้าหมายของหนูนู่นน่ะ พี่ข้าวสวยนอนอยู่รออยู่ตรงโน้นลูก ลุงเมา พี่ข้าวสวยนอนรอตรงโน้นลูก เดินไปให้ถึง เดินไปให้ถึงนะ อืม ใส่ก้นไปมา เดินไปให้ถึงนะลูก ลุงเมา ลุงเมาไปไหน ไปหาพี่ข้าวสวยกัน เดินหาพี่ข้าวสวยนะลูก เดินไปให้ถึงนะครับ คนเก่งครับ เริ่มตั้งหลักได้บ้างละ เดินไปครับ คนเก่งครับ พี่ข้าวสวยรออยู่ครับ อุ้ย <laughs> หัวที่หัวตำ เดี๋ยวก็ถึงลูก เดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวก็ถึงครับ ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ คนเก่งของเราเก่งมากๆเลยนะลูกนะ เก่งทุกวันเลยนะครับ พี่โชค พี่โชค มาแย่งพี่ครีมนอนทำไมลูกฮะ แย่งพี่ครีมนอนทำไม อุ้ยมาเบียดพี่ครีมนะสวัสดี สวัสดีค่ะ <laughs> พี่โชคเก่งจังเลย สวัสดีค่ะ เก่งมากๆ สวัสดี สวัสดี เก่งจังเลยลูก อุ้ยสวัสดีใหญ่เลยพี่โชค เก่งมากๆเลยแน่แน่แน่เออ มีมารยาทนะเนี่ย สวัสดีตลอดเลย เก่ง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  เก่งมากๆ สวัสดี เบียดพี่ครีมนอนไง เขาชอบมาเบียดพี่ครีมนอน สนุกดีใช่ไหม